ถ้าคุณตื่นขึ้นมาในอพาร์ตเมนต์แล้วพบว่ามีกำแพงประหลาด ปิดล้อมทุกทางออก ไม่มีประตูหรือหน้าต่าง สิ่งเดียวที่พอจะช่วยได้ คือเพื่อนบ้านที่ไม่น่าไว้วางใจ สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Brick กำแพง ปี 2025 สามารถรับชมแบบเต็มได้ที่ Netflix และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ 55 ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ พบความบันเทิง ดูได้เพลินๆที่ Cat 4K สนุกได้ในรูปแบบของคุณ เรื่องราวทั้งหมดนั้นเริ่มต้นขึ้น ในอพาร์ตเมนต์ของทิม เขาคือโปรแกรมเมอร์หนึ่งในทีมผู้พัฒนาเกม ที่กำลังตึงเครียดกันอยู่ในตอนนี้ สืบเนื่องมาจากนายทุนของพวกเขา กดดันเร่งให้เกมเปิดเร็วๆทำให้คนที่เป็นทีมงานหัวหมุนกันไปตามๆกัน โดยเฉพาะทิมที่เป็นหัวหน้าทีมเขียนโค้ดทำให้เขาแบกรับภาระหนักอึ้งกว่าคนอื่น สิ่งเดียวที่พอจะทำให้เขาหลุดพ้นจากความตึงเครียดนี้ได้ คือภรรยาที่รักโอลิเวียหรือลิฟ ทั้งสองคบหากันมานานหลายปี เปรียบเสมือนรักแท้ที่ไม่ได้อยู่ในนิยาย จนกระทั่งในวันหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป ทิมเฝ้ามองแมลงที่ถูกขังอยู่ในขวดแก้ว เช่นเดียวกันกับเขาที่ถูกความทรงจำกักขังตัวตน ก่อนที่เขาจะปล่อยมัน ถึงแม้ว่าลิฟจะเป็นสิ่งเดียวที่เยียวยาจิตใจของเขาได้ แต่ในทุกครั้งที่เขาคิดถึงเธอ มักจะมีความทรงจำที่เลวร้ายปรากฏขึ้น มันทำให้เขาเวียนหัว และสติไม่อยู่กับตัว ไม่นานโอลิเวียหรือลิฟก็โผล่มาจากด้านหลัง เธอถามเหมือนกับทุกครั้งว่าทิมโอเคหรือเปล่า ทิมก็ตอบเหมือนกับทุกที ว่าเขานั้นโอเค ไม่นานพวกเขาทั้งคู่ได้ลงมาจากอพาร์ตเมนต์ที่กำลังถูก renovate โดยหัวหน้าช่างฟรีกแมน พวกเขาทั้งสามสนิทสนมกันพอควร สืบเนื่องมาจากงาน renovate อพาร์ตเมนต์นั้นใช้เวลานาน จึงได้พบปะพูดคุยกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งในเช้าวันนี้พวกเขาได้พูดคุยถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ควันสีดำโขมงจากอีกฟาก หัวหน้าช่างนั้นบอกว่ามันคือเหตุไฟไหม้จากท่าเรือ เวลาล่วงเลยมาถึงค่ำสาเหตุที่ลิฟเอาตัวทิมออกมาจากห้องทำงานที่กำลังตึงเครียด เพียงเพราะให้เขาดูว่าเธอเอารถคันเก่าที่เคยขายไปกลับมา มันคือรถที่เปี่ยมไปด้วยความทรงจำอันหวานแหวว ความทรงจำที่ดีเยี่ยม และโดยเหตุผลอะไรบางอย่างทำให้มันนั้นจบลง ในระหว่างที่ทั้งสองดินเนอร์โดยพิซซ่าบนรถ ลิฟก็พูดขึ้นมาว่าปารีส เราจะไปกันในคืนนี้ ออกจากปารีสก็ไปต่อที่ไหนก็ได้ เราจะเริ่มต้นใหม่ พร้อมบอกว่าตนนั้นออกจากงานมาแล้ว ลิฟดูตื่นเต้นมากๆ กับการเริ่มต้นใหม่ของเธอ และสามีที่รัก กลับกันกับทิมที่ดูไม่เห็นด้วย ถึงแม้อีกฝ่ายจะขอร้องอ้อนวอน แต่ทิมมักจะเอางานมาเป็นข้ออ้างเสมอทำให้สถานการณ์ในคืนนั้นตึงเครียด พวกเขาไม่ได้พูดคุยกันเลยหลังจากนั้น ลิฟนอนร้องไห้ ในระหว่างที่สามีของเธอกำลังนอนคิดมากอยู่ข้างๆทว่าในคืนนั้นเองกลับมีสิ่งประหลาดเกิดขึ้น ในรุ่งเช้าของวันต่อมา ทิมลุกขึ้นมาจากเตียง ก่อนจะพบว่าภรรยาของตนยืนยันว่าจะไปปารีสในคืนนี้ และเธอจะไปคนเดียวโดยที่ไม่มีทิม พร้อมบอกว่าเธอจะไม่กลับมาอีก ทิมคิดว่านั่นบ้ามากๆ และถามกลับอีกฝ่ายไปว่า นี่คุณจริงจังหรือเปล่า ลิฟตอบกลับว่าคุณจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และฉันจะไม่ทนอยู่แบบนี้ ก่อนที่เธอจะคว้ากระเป๋าใบใหญ่ และเปิดประตูออกไปจากห้อง ทว่าหลังบานประตูบานนั้น กลับมีกำแพงสีดำประหลาดขวางไว้อยู่ มันมีลักษณะที่แปลกตา ในทีแรกลิฟคิดว่านี่อาจเป็นฝีมือของทิม แต่ตัวทิมนั้นก็ดูตกใจไม่แพ้กัน ถึงแม้จะพยายามส่องดูกล้อง แต่กลับจับภาพหลังกำแพงไม่ได้เลย ทิมและลิฟตัดสินใจไล่เปิดหน้าต่าง และพบกับสิ่งเดียวกัน นั่นคือกำแพงประหลาดสีดำที่ปกคลุมห้องของพวกเขาอยู่ ทั้งสองดูตกใจมากๆ และต่างมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทิมนั้นคิดว่านี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการรีโนเวท แต่มันก็แปลกเกินไป เพราะกำแพงที่กั้นอยู่นั้นแข็งมากๆ ถึงจะใช้แรงมากแค่ไหน ก็ไม่อาจเปิดหรือทำลายได้ ลิฟพยายามติดต่อคนอื่นจากด้านนอก แต่กลับพบว่าโทรศัพท์ของเธอนั้นไม่มีสัญญาณ เช่นเดียวกันกับทิมที่เพิ่งเช็คที่หลัง ที่น่าแปลกกว่านั้น คือ Wi-Fi ในห้องก็ใช้ไม่ได้ ในตอนนี้พวกเขาติดอยู่ในกำแพงประหลาด ไร้ซึ่งทางออก ไร้สัญญาณมือถือ จากประสบการณ์ของลิฟพอจะเดาได้ว่ากำแพงสีดำที่อยู่ตรงหน้านี้ มันดูไม่สมเหตุสมผล มันไม่ใช่หินแกรนิต หรือคาร์บอน หรืออิฐอะไรทั้งนั้น อีกทั้งการเรียงตัวของมันยังดูแปลกพิลึก ไม่มีความสมมาตร บล็อกสี่เหลี่ยมที่แตกต่างถูกเรียงอย่างแปลกตา มันไม่ควรจะตั้งขึ้นมาได้ด้วยซ้ำ ลิฟได้ใช้สว่านภายในห้องช่วยกันกับทิมในการเจาะไปที่อีกฟาก แต่มันก็ไม่สำเร็จก่อนจะใช้เจาะผนังข้างๆ แต่กลับพบว่ามีกำแพงเช่นเดียวกัน เวลาผ่านมาหลายชั่วโมง พวกเขายังหาทางออกไม่ได้ และติดต่อกับใครไม่ได้เลย จนกระทั่งทั้งสอง ได้ยินเสียงดังจากห้องข้างๆ จึงได้ใช้สว่านเจาะรูไปดู จึงได้พบกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่ดูเหมือนกำลังวิตกกังวล กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าพวกเขาพบเจอกับเหตุการณ์เดียวกัน ห้องปิดตายโดยกำแพง และไม่มีสัญญาณ ผู้ชายคนนั้นดูเป็นกังวลและตกใจมากๆ ถึงแม้จะรู้ตัวและผ่านมาหลายชั่วโมง แต่เขาก็ยังสงบสติอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แฟนสาวของเขานั้นบอกว่า ในตอนที่พวกเราทั้งคู่ตื่นขึ้นมากำแพงก็อยู่ตรงนั้นแล้ว ด้วยความกังวลของเธอ จึงถามกับลิฟผ่านรูเล็กแคบไปว่า พวกเราจะตายกันอยู่ที่นี่ใช่ไหม ลิฟปลอบใจอีกฝ่ายว่าทุกอย่างจะโอเค แต่ดูเหมือนว่าเธอนั้นก็ยังคุมสติตัวเองไม่อยู่ ไม่นานทิมก็พบว่าน้ำประปานั้นไม่ไหล ไม่แน่ว่าความคิดของผู้หญิงอีกห้องนั้นอาจจะเป็นความจริง จะอย่างไรก็ตาม ทั้งสองไม่อาจอยู่ในห้องนี้ตลอดไปได้ พวกเขาต้องการน้ำหรือเสบียง ทิมคิดว่านี่อาจจะเหมือนเกม ในเมื่อมีประตูปิดตายต้องมีทางออกสำหรับมัน ในระหว่างที่กำลังคิดหาวิธีทางออกไปอยู่นั้น ทิมก็พบว่าประตูสีดำที่ปิดตายอยู่ มันคือแม่เหล็กทำให้พวกเขาทั้งสอง ลองเอาของเครื่องใช้ที่เป็นเหล็กในห้อง ไปแปะไว้บนกำแพง แต่มันก็ไม่เป็นผลเลย ลิฟคิดว่านี่อาจจะเป็นการแปะที่ผิดพลาด เธอลองเรียงมันใหม่อีกครั้ง ตามสัญชาตญาณของเธอ นั่นคือบล็อกทั้ง 4 ที่มีสนามแม่เหล็กแรงที่สุด ปรากฏว่าในครั้งนี้มันเปลี่ยนไป กำแพงปิดตายที่นิ่งสนิทตรงหน้ามาหลายชั่วโมง มีปฏิกิริยาตอบโต้พวกเขา นั่นคือการเด้งแม่เหล็กพวกนั้นกลับใส่หาตัว ในเหตุการณ์นั้นลิฟต์ปลอดภัย โดยที่มีทีมนั้นช่วยไว้ ถึงแม้จะบาดเจ็บหนักก็ตาม สนามพลังของมันแรงมากๆ ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้กุญแจปักเข้าไปในหลังของเขา หลังจากที่ทำแผลกันหลายชั่วโมง และหาทางออกกันหลายนาที ไม่นานทั้งสอง ได้ยินเสียงดังจากอีกห้อง มันคือเสียงอาละวาดของภายในห้องกระจัดกระจาย ลิฟต์และทีมไม่รอช้า ที่จะเจาะรูให้ใหญ่กว่าเดิม ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะก้าวเท้าเข้าไปในห้องนั้น ก่อนจะพบกับผู้หญิงที่มีบาดแผล เธอเริ่มพูดจาแปลกๆ ในระหว่างที่กำลังพาตัวออกไป แฟนหนุ่มของเธอก็ปรากฏตัว เขากระโจนใส่ทิมอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่ลิฟต์จะมาช่วยทิมทำให้ทิมนั้นได้ตอบโต้ ก่อนที่แฟนสาวของเขาจะมาบอกว่า นี่คุณทำอะไร เขาไม่ได้ทำร้ายฉัน ฉันรู้ว่าพวกคุณหวังดี แต่เราเสพมันมากเกินไปหน่อย อย่างที่เห็นว่าสองคู่รัก โดยเฉพาะผู้ชายนั้นเหมือนจะเสพแป้งมากเกินไป เพื่อให้เหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง ทั้งสี่จึงมารวมตัวกันอยู่ที่ห้องของทิม โดยที่ทิมมัดชายคนนั้นไว้ เพื่อไม่ให้เขาอาละวาดอีกครั้ง อีกฝ่ายแนะนำตัวว่าตนชื่ออันนาและแฟนหนุ่มชื่อมาวิน ในระหว่างที่ทิมไปสำรวจห้องของพวกเขา เพื่อหาของที่จะพาทุกคนออกไปจากที่นี้ ภายในห้องเก็บของ ทิมและลิฟต์เจอขวานที่แข็งแรง แต่มันก็ไม่มากพอที่จะทำลายกำแพงออกไป ความจริงแล้วมันแทบจะไม่ได้ผลเลย ไม่นานมาวินก็ได้สติ ปรากฏว่าเขาไม่ได้โหดร้าย ความจริงแล้วดูไร้เดียงสาด้วยซ้ำเพียงแต่เขาเสพมันมากเกิน ไม่นานลิฟต์ก็คิดได้ ว่าพวกเราควรลงไปจากข้างล่าง โดยเธอนั้นบอกว่า ตอนที่เธอและสามีย้ายเข้ามาใหม่ๆนั้น ได้เห็นแผนผังของตัวอาคาร จึงได้พบว่าข้างล่าง มีหลุมหลบภัยทางอากาศ ตรงนั้นสามารถออกไปได้ เพียงแค่พวกเราลงจากนี่ไปอีก3ชั้น หรือทุบผ่านไปอีก3ห้อง ไม่แน่ว่าการออกไปจากอพาร์ตเมนต์นี้อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ ในระหว่างที่ลิฟต์กำลังขุดลงไปอยู่นั้น มาวินก็ถามว่าคุณคิดว่าพวกนี้เกี่ยวกับอะไรสำหรับเขาแล้วมันอาจจะเป็นเกมแปลกๆที่คนรวยชอบดูกัน อย่าง Squid Game หรืออะไรเพี้ยนๆที่พวกคนรวยสร้างขึ้น ไม่นานทีมและลิฟต์ก็ทำสำเร็จ พบว่าด้านล่างนั้นไม่มีกำแพงกั้นไว้ ในเหตุการณ์นั้นทีมได้ลงไปคนเดียวทำให้เขาได้พบกับชายแก่ที่หวาดระแวง ซึ่งมีอาวุธปืนอยู่ในมือ เขาไล่ให้ทิมไปจากห้องของเขา และบอกว่าจะไม่ให้เสบียงกับทิม หลังจากที่ไกล่เกลี่ยเจรจาอยู่นาน ทั้งสองฝ่ายก็เข้าใจกันว่านี่ไม่ใช่การปล้น หรือการมาเอาเสบียงของอีกฝ่าย เพียงแต่จะขอใช้ทางผ่าน ในการลงไปข้างล่างอีกชั้น ตัวละครใหม่ที่โผล่มาคือหลานสาวของชายแก่ เธอดูไว้ใจอีกฝ่ายมากๆ เพราะทุกคนต่างรู้ดีว่าไม่มีอะไรพึ่งพาได้ นอกจากพวกเรามนุษย์กันเอง ก่อนที่มาวินจะเริ่มใช้ขวานเจาะลงไปด้านล่าง เป็นในตอนเดียวกันที่ทิมได้เจอกับของที่ไม่คาดคิด เขาถามกับชายแก่ว่า คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไร ชายแก่ตอบกลับว่าไม่รู้ แล้วทำไมมันถึงไปอยู่ในเครื่องตรวจจับควัน จะอย่างไรก็ตาม หัวหน้าช่างเป็นคนติดตั้งให้กับเรา ทุกคนดูตกใจมากๆ ก่อนที่ทิมจะบอกว่านี่คือกล้อง เขาลองตรวจสอบอันอื่นดู กลับพบว่ามีกล้องติดอยู่เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็แปลว่าพวกเขาถูกจับตาดูอยู่ตลอด นั่นทำให้สันนิษฐานของมาวินนั้นเริ่มเป็นจริงมากขึ้น นั่นคือการที่พวกเขากำลังอยู่ในเกมที่คนรวยสร้าง และเล่นเพื่อให้ความบันเทิงกับอีกฝ่าย ไม่นานทั้งหมดตัดสินใจทุบเข้าไปในห้องข้างๆ พวกเขาต่างรู้ดีว่าเป็นห้องของคุณเครแมน เป็นคนรวยและเป็นเจ้าของตึกนี้ แต่สิ่งที่พวกเขาได้พบคือศพของเครแมน ที่ตายอย่างน่าสยดสยอง มือของเขานั้นหายไป เหมือนกับถูกตัดในคราเดียว มาวินดูจะเป็นคนที่ขวัญอ่อนมากที่สุด เขาสติแตกและรีบไปอ้วกทันทีที่เห็นภาพนี้ คนเดียวที่ยังคงครองสติอยู่ได้คือทิม เขาจึงได้ลองตรวจสอบดู และพบว่าภายในโทรศัพท์ของผู้ตายนั้น ได้ถ่ายรูปกำแพงพวกนี้เก็บไว้ ถึงแม้จะไม่รู้ความหมาย แต่มันมักจะมีอะไรแน่ๆ เขาเดินกลับไปถามชายแก่และหลานสาว ว่าพวกคุณได้ยินเสียงอะไรข้างๆห้องไหม ทั้งสองฝ่ายตอบกลับว่าไม่ได้ยิน และยืนยันว่าผู้ตายนั้นอยู่ในห้องคนเดียว ในตอนนี้ทุกคนเริ่มสติแตก เพราะเพิ่งเห็นคนตายมา พวกเขาเริ่มไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ที่เจออยู่นั้นอาจจะถูกสร้างขึ้นจาก AI หรือเกมของคนรวยอย่างที่มาวินบอก จะอย่างไรก็ตาม ในตอนนี้พวกเขาต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ลิฟเองก็ไม่มั่นใจว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับเหตุไฟไหม้ที่ท่าเรือเมื่อวานไหม ไม่นานพวกเขาทั้งหมดก็ตกลงมายังห้องด้านล่าง มันคือห้องสุดท้ายก่อนจะไปถึงยังชั้นใต้ดิน นั่นทำให้พวกเขาได้เจอกับชายคนหนึ่ง เดิมทีแล้วห้องนี้ควรจะเป็นห้องของหัวหน้าช่าง แต่ชายที่ปรากฏตรงหน้า อ้างว่าเป็นเพื่อนของเจ้าของห้อง เขาดูมีสติและสงบมากกว่าใครในห้องนี้ ก่อนจะถามกับอีกฝ่ายว่า คุณมาที่นี่ทำไม ทิมจึงอธิบายให้เข้าใจว่าพวกเราจะไปยังห้องใต้ดิน ในนั้นมีทางออกอยู่ ชายคนนั้นตอบกลับโดยสีหน้าที่นิ่งเฉย นี่พวกคุณไม่เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้เลยใช่ไหม ก่อนจะแนะนำตัวว่าตนมีชื่อว่ายูริ ซึ่งอ้างว่ากำแพงที่ได้เห็นนั้น คือมาตรการป้องกันที่สุดยอด ล้ำสมัยและไฮเทคของรัฐบาล เพื่อปกป้องพวกเราจากสงครามที่กำลังดำเนินกันอยู่ข้างนอก มันจะป้องกันคนที่อยู่ด้านใน จากการโจมตีทุกรูปแบบ ถึงแม้จะไม่น่าเชื่อ ลิฟถามกลับยูริไปว่า หัวหน้าช่างนั้นอยู่ไหน ก่อนที่ยูริจะพามาดู พบว่าหัวหน้าช่างนั้นเสียชีวิตไปแล้ว โดยยูริที่อยู่ในเหตุการณ์ อ้างว่าหัวหน้าช่างนั้นล้มลงไปเฉยๆตรงหน้ากำแพง เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะทนรับแรงกดดันนี้ได้ มากสุดคือสติแตก และแย่ที่สุดคือหัวใจวาย จะอย่างไรก็ตามยูริแนะให้ทุกคนอยู่ที่นี่ และไม่ขุดลงไปด้านล่างต่อ เพราะข้างนอกในตอนนี้อาจจะมีสารเคมีปนเปื้อน แต่ทิมก็เถียงกลับว่าไม่มีอะไรมายืนยัน รวมถึงเรื่องที่เกิดสงคราม หรือรัฐบาลเป็นคนสร้างกำแพงนี้ จะอย่างไรก็ดี สิ่งที่ยูริพูดมานั้นเป็นเพียงทฤษฎีสมคบคิดที่เขาอ่านมาจากหนังสือ และข่าวลับจากวงใน ที่ไม่มีอะไรมายืนยันทำให้ในท้ายที่สุดแล้ว ทุกคนเลือกที่จะไปกับทิม ในระหว่างนั้นเองหลานสาว ก็ได้อ่านสมุดโน้ตของหัวหน้าช่างที่ตายไปแล้ว โดยที่ยูรินั้นบอกว่าก่อนหน้านี้หัวหน้าช่างพยายามหาทางออกไปจากที่นี่ เขาเครียดจนตายไป ก่อนจะบอกโชคดีกับอีกฝ่าย ถึงแม้ทุกคนจะไม่เห็นด้วยกับทฤษฎีแปลกประหลาดของเขา แต่ยูรินั้นก็ไม่ได้แสดงพฤติกรรมที่ต่อต้าน ไม่นานพวกของทิมได้ลงมายังห้องใต้ดิน ก่อนจะพบว่าประตูทางออกที่อยู่สุดทางเดิน ไม่แตกต่างอะไรกับห้องของพวกเขาเลย ความหวังที่เคยเต็มเปี่ยม แตกสลายไปในชั่วพริบตา และคนที่รับไม่ได้ที่สุด และคุมสติตัวเองไม่อยู่ คือมาวิน เขาอาละวาดเสียงดัง ก่อนจะคว้าปืนของชายแก่ กระหน่ำยิงไปที่ประตูทว่าเขาก็ไม่รู้ว่าประตูที่ยิงไปนั้นเป็นแม่เหล็กแรงสูง ซึ่งจะสะท้อนสิ่งที่ดูดเข้ามา โดยไหวพริบของทิม เขาบอกให้ทุกคนหมอบลง ทุกคนยอมทำตาม ยกเว้นชายแก่ที่เชื่องช้า เขาถูกยิงไปที่ใจกลางอก นั่นทำให้เขาเสียชีวิตทันที ทุกคนเสียใจกับเหตุการณ์นั้น โดยเฉพาะหลานสาว มาวินเองก็ทำอะไรไม่ถูก เขารู้ตัวดีว่านี่เป็นความผิดของเขา ในท้ายที่สุดแล้วทุกคนขึ้นมาตั้งหลักยังห้องของหัวหน้าช่าง เมื่อความหวังดับสลาย และมีการสูญเสียเข้ามาทำให้พวกเขาเริ่มแตกคอ ในฉากนี้ทำให้เราได้รู้ว่าทิมและลิฟคบหากันมานานถึง 7 ปี ทว่า 2 ปีให้หลัง เปรียบเสมือนความว่างเปล่าของพวกเขา ปรากฏว่าเมื่อ 2 ปีก่อนนั้น ทั้งสองกำลังจะมีลูกกัน จนกระทั่งลิฟนั้นแท้งลูก การสูญเสียที่ว่าทิมและลิฟนั้นไม่เคยพูดถึงอีกเลย และทิมก็เมินลิฟมาตลอด 2 ปี มันคือสิ่งที่ลิฟไม่พูดถึง แต่ก็ลืมมันไม่ได้ทำให้ภายหลังความสัมพันธ์ของพวกเขาแย่ลง และยิ่งแย่ลงไปอีก เมื่อเจอเหตุการณ์ที่กดดันแบบนี้ ลิฟนั้นบอกว่าความจริงแล้วคุณอยู่ในกำแพงมาตลอด 2 ปี หลังจากเรื่องนั้นคุณปิดกั้นทุกคน รวมถึงฉัน ก่อนที่เธอจะจากไป ทิมกลับมาไตร่ตรอง และโฟกัสกับปัญหาตรงหน้า จะอย่างไรก็ตาม เขาจะทำมันให้ดีที่สุด ทิมคิดว่าตนจะกลับไปที่ห้องของฟิตแมน หรือคนรวยเจ้าของตึกที่ตายไปก่อนหน้า ในระหว่างที่หลานสาวและลิฟสำรวจบันทึกของหัวหน้าช่างที่เขียนไว้ ก่อนที่เขาจะตายไป ถึงแม้สถานการณ์จะกดดัน เพราะพวกเขาไม่รู้อะไรเลย แต่ก็ยังรวบรวมสติ เพื่อหาทางออกไปจากที่นี่ ถึงแม้จะไม่รู้เลยว่า ข้างนอกนั้นมีอะไร ในตอนนั้นเองหลานสาวและลิฟได้เห็นถึงหลักการเรียงของกำแพง มันจะมีบล็อกอยู่ 4 ช่อง ที่มีขนาดและเรียงในรูปแบบเดียวกัน ทางฝั่งทีมเองก็พบว่าในห้องของคนรวยคนนี้นั้นมีห้องลับอยู่ ซึ่งต้องใช้รหัสเพื่อเข้าไป ทีมได้ใช้ความฉลาดของตน ในการเผยให้เห็นหมายเลขที่ถูกกด นั่นทำให้เขาพอจะเดารหัสและเข้าไปได้ ภายในห้องที่มืดมิด ทิมและมาวินได้เจอกับหน้าจอมากมาย ซึ่งพวกมันล้วนจับจ้องพวกเขาอยู่ นั่นทำให้มาวินคิดว่าสันนิษฐานของเขาอาจจะเป็นจริง ไอ้บ้านี่คือคนรวยที่จับตาดูเราอยู่ตลอดเวลา ในระหว่างที่พวกเขาทั้งหมดกำลังดูคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ ในเหตุการณ์นั้นจึงได้พบว่ากำแพงนี้ปกคลุมอยู่ทั่วอาคาร และมันก็โผล่มาอย่างเป็นปริศนา มันเป็นเหมือนกับสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือเทคโนโลยีที่มนุษย์อย่างพวกเขาไม่มีทางเข้าใจ ในระหว่างที่หลานสาวกำลังถอดรหัสที่ถูกบันทึกไว้ในสมุดโน้ตอยู่นั้น เธอเริ่มแน่ใจแล้วว่า บางทีหัวหน้าช่างอาจจะรู้วิธีการออกไป และเขาอาจจะไม่ได้ตายเพราะเครียด หรือหัวใจวาย พอเปิดผ้าพันคอดู จึงได้พบกับรอยช้ำม่วงที่อยู่ด้านใน ก่อนที่ยูริจะปรากฏตัวด้านหลังของเธอ เป็นในตอนเดียวกันกับที่พวกของทิม รู้ว่าหัวหน้าช่างกำลังเขียนโค้ดอะไรบางอย่าง และกำลังจะออกไป แต่ยูริก็ปรากฏตัวก่อนจะลงมือฆ่าเขา และทำลายโทรศัพท์ ซึ่งน่าจะเป็นกุญแจในทางออก ถึงแม้จะไม่เห็น แต่พอจะรู้ได้ว่ามีแสงไฟวูบวาบในห้อง เป็นในตอนเดียวกันกับที่มาวินกลับมาหาหลานสาว และพบว่าเธอเสียชีวิตไปแล้ว เป็นฝีมือของชายตรงหน้า ที่หันกลับมาร้องไห้ และบอกว่าฉันเตือนเธอไปแล้ว เขาเผาสมุดโน้ตของหัวหน้าช่าง และบอกกับทุกคนว่า อย่าออกไปจากที่นี่เลย กำแพงนี้มีไว้เพื่อปกป้องพวกเรา โปรดเชื่อฉันเถอะ ฉันพยายามช่วยทุกคน เห็นได้ชัดว่ายูริพูดถึงคนที่รับมือกับกำแพงนี้ไม่ได้ ปรากฏว่าเขาคือหนึ่งในนั้น ในตอนนี้เขากลายเป็นบ้าและสติแตก ก่อนจะอาละวาดไปทั่วห้อง ทุกคนช่วยกันหยุดเขา ในท้ายที่สุดแล้ว ยูริก็ถูกจับมัดไว้ ในระหว่างที่ลิฟกับทิมกำลังแก้ไขปริศนา เขาพบว่าหัวหน้าช่างอาจจะค้นพบวิธีการออกไป กำแพงพวกนี้เป็นเหมือนรหัสมอส แต่มันดูซับซ้อนกว่ามาก หัวหน้าช่างอาจจะรู้วิธีอ่านมัน ลิฟมั่นใจเรื่องนั้น เพราะเธอได้รู้มา จากกระเป๋าเงินของเขา มันคือบัตรทำงานที่บริษัทเอฟซิลอน ซึ่งถูกตั้งอยู่ตรงเขตท่าเรือ ถึงแม้จะไม่รู้เหตุผลหรือความเป็นมา แต่ทิมมั่นใจว่ากำแพงนี้เป็นรหัส และหัวหน้าช่างรู้วิธีเปิดมัน เขากลับไปถามยูริอีกครั้ง ว่าหัวหน้าช่างถอดรหัสยังไง อีกฝ่ายตอบกลับว่าฉันไม่รู้ ฉันรู้เพียงแค่ บริษัทที่หัวหน้าช่างทำอยู่นั้น เป็นคนสร้างเจ้าพวกนี้ขึ้นมา และมันมีหน้าที่ป้องกันจากอาวุธทุกรูปแบบ ก่อนจะพูดย้อนกลับไป ว่าพวกเราอยู่ในสงคราม สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นความผิดพลาดของระบบจากท่าเรือที่ไฟไหม้ ทีมกลับไปดูกล้องวงจรอีกครั้ง และพบว่าหัวหน้าช่างกำลังเขียนโค้ด และใช้โทรศัพท์ของตนในการสแกนหรือทำอะไรบางอย่างกับกำแพง นั่นทำให้เขามั่นใจว่ากำแพงนี้ไม่ใช่ข้อความหรือรหัสมอร์สแต่อาจจะเป็น QR code ที่ต้องใช้โทรศัพท์ของหัวหน้าช่างในการเปิดมัน และการที่ยูริทำลายโทรศัพท์นั้นทำให้ทิมมั่นใจว่าต้องใช้โทรศัพท์ของหัวหน้าช่างในการเปิดแน่ๆ จะอย่างไรก็ตาม ในตอนนี้พวกเขาได้รู้แล้วว่าโทรศัพท์คือกุญแจ และกำแพงคือประตู อีกอย่างที่พวกเขาต้องรู้ คืออะไรล็อกประตูไว้อยู่ ซึ่งมันก็มีอยู่อย่างเดียว และทีมรู้ว่าแสงแฟลชจากโทรศัพท์มีปฏิกิริยาต่อมัน หลังจากที่ย้ายข้อมูลของโทรศัพท์หัวหน้าช่างมายังโทรศัพท์อีกเครื่องแล้ว เขาเปิดเข้าไปในแอปของบริษัทที่เชื่อว่าสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา ซึ่งก็ปรากฏว่ามันได้ผล ปุ่มสีฟ้าปรากฏขึ้นบนหน้าจอ พอกดดูแสงแฟลชจากโทรศัพท์ก็ถูกใช้ออกมาเป็นจังหวะด้วยจำนวนที่ไม่เท่ากัน จะอย่างไรก็ดี มันส่งผลให้ประตูตรงหน้านั้นเปิดออก ในรูปแบบที่แปลกไป อันนาลองเอามือแหย่เข้าไปดู กลับพบว่าอีกฟากนั้นเข้าไปได้ทว่าไม่นานเธอก็ได้พบว่าเธอไม่สามารถดึงมือของเธอออกมาได้ ทุกคนพยายามจะช่วยอันนา ในระหว่างที่ประตูดูเหมือนจะปิดลง อีกทั้งมันยังดูดเธอแรงกว่าเดิม ในท้ายที่สุดแล้วประตูก็ปิดลง และตัดขาดส่วนที่เข้าไปของอันนาทำให้เธอตายในทันที มาวินเสียใจมากๆ เขาได้ยินเสียงหัวเราะของยูริที่เหมือนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ด้วยความโกรธและควบคุมสติอารมณ์ไม่อยู่นั้น จึงได้ใช้ปืนเข้าไปยิงยูริทันที ทั้งที่รู้ว่าภายในห้องนี้ยูริน่าจะมีข้อมูลมากที่สุดแต่ไม่ยอมเปิดเผย จะอย่างไรก็ตาม เมื่อยูริคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แฟนของเขาตาย จึงยอมกระหน่ำยิงปืนใส่ยูริที่เป็นความหวังสุดท้าย และลั่นไกใส่หัวของตัวเอง ในตอนนี้เหลือเพียงแค่ทิมและลิฟที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้ ในตอนนั้นทิมกล่าวขอโทษ ที่เขาไม่ได้พูดคุยอะไรในวันเกิดเรื่อง ตั้งแต่วินาทีนั้นจิตใจของเขาแตกสลาย จะอย่างไรก็ดี สิ่งเดียวที่ทั้งสองพอจะเยียวยาและทำกันได้ คือการพูดคุยและปลอบใจซึ่งกันและกัน มันเป็นสิ่งที่พวกเขาควรจะทำกันมานานแล้ว หลังจากที่ได้ปรับทุกข์ก็ต้องกลับมาหารหัสเพื่อเปิดกำแพงออกไปจากที่นี่ โดยลิฟต์นั้นบอกว่าปุ่มแต่ละปุ่มจะเปิดแสงแฟลชที่ไม่เท่ากัน ถ้าลองทำเรียงตามลำดับ ไม่แน่ว่าอาจจะผ่านไปได้ ซึ่งพอทำดูมันก็ได้ผล แต่แล้วยูริก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ปรากฏว่าเขายังไม่ตาย จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เขาไม่ยอมปล่อยให้ใครออกไปจากที่นี้ ลิฟและทิมวิ่งหนีลงมาด้านล่าง ในระหว่างที่ทิมกำลังสู้รัดฟัดเหวี่ยงกับยูริ ลิฟก็ได้เปิดรหัส และมันก็ได้ผลตามที่คาดไว้ ในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาช่วยกันในการจัดการยูริอีกครั้ง ก่อนจะพากันออกไปจากกำแพงนรกที่ไม่มีทางออก พอเดินมาสุดทางเดินก็ได้พบกับแสงแดดในรอบหลายชั่วโมง หลังจากที่ออกมาจากตัวอาคาร ก็พบว่าตึกราบ้านช่องรวมถึงอาคารใกล้เคียง ต่างเป็นเหมือนกัน กำแพงประหลาดสีดำปกคลุมกำแพงทั้งหมด รวมถึงตึกทั้งเมือง พวกเขาทั้งสองมีคำถามผุดขึ้นมาในหัวมากมาย ก่อนจะทำสิ่งที่ควรจะทำมานานแล้ว นั่นคือการขึ้นรถและออกไปจากที่นี่ และคำกล่าวจากวิทยุบนรถทำให้พวกเขาได้รู้ว่านี่คือความผิดพลาดจากเหตุไฟไหม้ที่ท่าเรือเมื่อวาน มันทำให้ระบบความปลอดภัยลับนั้นทำงาน และคนในรัฐบาลส่วนหนึ่งในตอนนี้กำลังหาวิธีแก้ไขมัน โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าภายในตึกอาคารที่ผู้คนต่างอาศัยกันอยู่ เกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง ทั้งหมดนี้คือ Brick กำแพง หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ